สามารถทำอะไรได้หลายอย่างใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี เอ็ม อี เอ็ม ซี การปรับแต่งจอต่างๆ มาดูกันดีกว่าว่าไอ้พวกนั้นมันทำกันยังไงนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้เราอยู่กับ Xiaomi ที วี นะครับผมอันนี้ที่เราได้มาเนี่ยก็จะเป็น Xiaomi TV P1 นะครับผม 43 นิ้วเลย อันนี้เราก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมก็นี่นะครับผมคลิปแกะกล่องนี่ไปดูกันได้เลยนะครับผมก็ใช้มาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมจนถึงวันนี้ก็ยังโอเคปกติดีนะ แต่ว่ามีเพื่อนถามมาเยอะมากๆเลยนะครับผมก็หลายคนเนี่ยก็เพิ่งจะเคยใช้สมาร์ททีวีหรือบางคนก็มาจาก Android Box นะครับผมอันนี้เราก็มาจาก Android Box เหมือนกันนะก่อนหน้านี้เราก็ใช้เป็นทีวีธรรมดาแล้วเสียบ Mi Box ใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับผม Mi Box แล้วก็ไปใช้กับพวกโปรเจคเตอร์อะไรอย่างนี้ก็โอเคเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมหลบทางให้พระเอกนิดนึงนะครับผมก็ตรงโลโก้Miตั้งแต่ต้นเลยนะ ก็จะมีปุ่ม power ข้างล่างตรงนี้ เอ้ยหาไม่เจอโอเคเจอแล้วก็กดไปทีนึงนะครับผมมันก็จะปิดเลยรวดเร็วมากๆ แล้วก็กดอีกทีนึงก็เปิดนะครับ อันนี้ก็ขั้นตอนแรกเนาะแล้วก็อย่างที่สองนะครับผมใครที่เพิ่งเริ่ม set up ทีวีก็อย่าลืมมาใส่รีโมทนะครับผมให้ใส่ถ่านรีโมทสิเออนี่เขาก็แถมตัวถ่านมาให้ด้วยนะครับผมตะกี้ก็อย่าลืมมาใส่กันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ใส่ถ่านแล้วนะครับผมแล้วก็กด สอง ปุ่มตามรีโมทที่ทีวีเขาบอกมาให้กดแล้วก็ยังเชื่อมต่อไม่ได้ ก็อย่าลืมมาอยู่ในระยะที่ทีวีเขาบอกด้วยนะครับผมก็ประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้อีก มันอาจจะมีสัญญาณบลูทูธอันอื่นๆที่มาแทรกนะครับผมอาจจะต้องไปปิดก่อนไม่ว่าจะเป็นมือถือเราหรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กต่างๆนะครับก็อย่าลืมใส่ถ่านแล้วก็ไปปิดสัญญาณบลูทูธอันอื่นๆที่รบกวนด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนที่
Okay.
set up ทีวีครั้งแรกนะครับผมถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปเก่าเราก็คือเราจะทำการลิงก์กับ Google Assistant หรือว่า Google Home ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับผมใครที่กดข้ามขั้นตอนนั้นไปนะครับผมมันก็จะไม่สามารถใช้ Assistant หรือว่าใช้ Hand Free อะไรอย่างนี้ได้นะแต่เราก็มาเชื่อมต่อทีหลังได้นะครับผมก็นี่รีโมทนะครับผมเลื่อนขึ้นมาบนสุดเลยแล้วก็รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะครับเราก็จะเจอกับ Account and Sign In นะครับผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ Sign In นะครับ Gmail อีเมลต่างๆเนี่ยก็คือมาเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถใช้งาน Assistant ได้นะ หลังจากที่เรา Sign In Account เราแล้วใช่ไหมก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ Device Preference นะครับผมแล้วก็ด้านล่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลื่อนลงมานะครับผมก็จะมี Google Assistant นะครับผมแล้วก็จะมี Chromecast Built-in ด้วยไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันท้ายคลิปนะครับผมเราก็ต้องมาเช็คดูก่อนนะครับผมว่าตอนนี้มันเปิดอยู่หรือเปล่านะครับก็คือไม่ได้ขึ้นไฟสีส้มๆนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะปิดข้างล่างเนี่ยมันมีปุ่มให้อยู่นะเลื่อนได้เลยปุ๊บเราดันไปแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นสัญญาณไฟสีส้มมาแล้วแล้วก็ตัวนี้ก็ด้วย ถ้าเกิดว่าเราเปิดปุ๊บนี่มันก็จะ install แป๊บนึงนะครับแล้วก็จะมีแสงสีขาวเนี่ยกระพริบสามารถพูดแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะลองให้ดูกัน Hey turn off curtain อ่าลองดูนะ โอเค ปิดเรียบร้อย
Okay, turning off the Farman.
turning off ผ้าม่านเอ้ย turning off the ผ้าม่านโอเค ตอนนี้ผ้าม่านผมก็ปิดอยู่นะครับผมอ่าสุดยอด <laughs> โอเคครับผม turning off the ผ้าม่านโอเค turn on curtain เอ้ย มามานี่แล้วก็
Sure, turning the Farman on.
อ่า turning the ผ้าม่าน on แล้วผ้าม่านผมก็เปิดแล้วนะครับผมนี่ภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้นะผมตัวนี้เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วอ่ะลองดู ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้เป็นตัวรีโมทก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะสั่งภาษาไทยเนาะก็จะมีปุ่ม assistant นะครับผมสามารถกดสั่งงานได้เลยแบบภาษาไทยก็กดไปก่อนทีนึง ปิดไฟห้องนั่งเล่น แล้วก็ปุ๊บเรียบร้อยนะครับผม
รับทราบกำลังปิดไฟสี่ดวงขอโทษนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ไฟสองดวงจะใช้งานไม่ได้
มีไฟสองดวง ยังไม่ได้ค่ะ โอเค ก็คือข้างบนเราเนี่ยมีแค่สี่ดวงนะ อีกสองดวงผมไม่ได้ set up เอาไว้ มาใช้งานกันหน่อยดีกว่านะครับผม
Okay.
ถ้าเราจะเปิดไฟแบบเสียงภาษาไทยก็กดอีกทีหนึ่งเหมือนเดิม เปิดไฟห้องนั่งเล่น ไป
ได้เลยกำลังเปิดไฟสี่ดวงขอโทษที
อ่ะ
ดูเหมือนว่าตอนนี้ไฟสองดวงจะใช้งานไม่ได้
โอเคนี่ก็เงียบๆ เอ้ย ก็ง่ายๆนะครับผม ใช้งานสั่งภาษาไทยก็จะต้องกดรีโมทไปก่อนนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใช้ไม่ได้ตั้งแต่แรกนะครับผม เราอาจจะไม่ได้ set up Google ไว้ หรือไม่ได้ set up Assistant ไว้ ก็คือกดข้ามขั้นตอนแรกมาใช่ไหม ก็มากดตรงตัวฟันเฟืองที่ผมบอกไปเนาะ แล้วก็ Account แล้วก็ไป Buy ต่างๆนะครับผมเชื่อมต่อเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเชื่อมต่อแบบง่ายๆนะครับผม ให้เราไปที่มือถือนะ แล้วก็ Set up my device แค่นี้เองนะครับผม มันก็จะมาลิงก์กันแล้วแล้วก็กด next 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 แค่นั้นเอง Google นะครับผม Assistant มันก็เหมือนกันในมือถือเลยนะ ถามอะไรก็ได้ตอบได้หมด เอาไปเล่นกับเขาก็ได้นะครับผม อ่ะ knock knock
Come on in.
ต้องบอกว่า who's there ดิ <laughs> โอเค อันนี้ก็เก่งอยู่แล้วนะครับผม ภาษาอังกฤษภาษาไทยตอบได้หมด อ่ะ สีเหลือง ไม่มี yellow อ่ะ อีโต้ก็คงไม่ได้แล้วแหละ โอเค อ่ะ มาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับผม การใช้งานนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือกดซ้ายขวาขึ้นลงแล้วก็กด enter นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะดู YouTube นี่ผมดูบ่อยๆใช่ไหมแล้วเราอยากจะ move ไปข้างบน ก็คือกดมาทางซ้ายนะครับผม มันก็จะให้ move อย่างนี้ มันก็จะมีเครื่องหมายตรงนี้นะครับผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย อ่ะ ลองเลื่อนไปข้างบนปุ๊บ แล้วก็ไปไปไปโอเคนะครับผม อันนี้ก็ทำกับพวกแอปต่างๆได้หมดเลยนะครับผม แล้วมาดูกันหน่อยดีกว่า ถ้าเกิดว่าจะเพิ่มแอปนะครับผมก็มาตรงนี้เรียกคำว่าแอปนะครับผมซ้ายมือแล้วก็กดตกลงนะครับผมแล้วก็ get more app ตรงนี้นะครับติ๊กถูกเนี่ยคือเรามีอยู่แล้วนะ อันนี้มันก็ set up ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มี iQIYI ด้วย Monomax อันนี้เรายังไม่มีใช่ไหมอ่าเห็นไหมถูกต้องก็กดเข้ามานะครับผมแล้วก็กด install กดอีกครั้งหนึ่งง่ายๆแบบนี้เลยนะครับดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็กด Open หรือ uninstall ก็ได้นะครับผมก็ได้แอปมาเพิ่มอีกแอปนึงแล้วง่ายๆเลย อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานทีวีแบบเบื้องต้นเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปลึกๆนะครับผมตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี เอ็ม อี เอ็ม ซี การปรับแต่งจอต่างๆนะครับแล้วจอมันก็ค่อนข้างชัดด้วยเนาะ โฟร์ เค เลย มาดูกันดีกว่าว่าไอ้พวกนั้นมันทำกันยังไงนะครับผมก็ขึ้นมาข้างบนแล้วก็ตรงนี้ setting นะครับผมเลื่อนลงมาปั๊บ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 แล้วก็ device preference นะครับผมก็จะเจอกับตรงนี้ picture นะครับผมกดเข้ามา ตอนนี้เราก็อยู่ที่ standard นะครับผมก็ตั้งแต่ที่มันตั้งค่ามาจากโรงงานเลยนะ เราสามารถปรับความสว่างเพิ่มได้ contrast saturation ความอิ่มสีต่างๆเนี่ยปรับได้หมดเลย sharpness ก็ปรับได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะดูไอ้ที่มันเซตมาให้เนาะก็กดมาอีกทีนึงนะครับผมเราก็จะเจอกับ vivid นะครับ sport movie อันนี้ก็น่าจะเป็นสีสดใสนะครับผมหรือเน้นสี sport ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ movie นะครับผมก็สไตล์หนังนะลองกดเข้าไปดูกันหน่อยดีกว่าเนี่ยมันก็จะปรับมาให้อัตโนมัติเลยนะครับผมพวกค่าต่างๆเนี่ยสามารถมาปรับเองได้เหมือนกันนะพวกนี้โอเคแล้วก็ลงมานะครับผมก็จะมี sound นะครับผมก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันนี่ sound mode นะครับเราอยู่ Standard Movie News เป็นอ่านข่าวก็ได้นะมีเกมแล้วก็มี Custom ด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาลองเล่นต่างๆนะครับผมเข้ามาได้นะครับมันมีลูกเล่นให้เยอะมากๆเลยแต่กี้ยังไม่หมดนะครับผมตรง Picture เนี่ยมันสามารถทำได้เยอะมาก ก็จะมีเทคโนโลยี เอ็ม อี เอ็ม ซี ใช่ไหม Motion Smooth ช่วยเพิ่ม frame rate เราต่างๆนะครับนี่ Motion Smoothing อยู่ตรง Standard เดี๋ยวเรามาลองเป็น Smooth หน่อยดีกว่า Advanced Video นะครับผมก็สามารถมาปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ มี Gamma Color Tuner Noise Reduction ทำได้หมดเลย โอเค กดกลับเข้ามานะครับผมก็จะมีพวก Google Assistant แล้วก็ Chromecast Built-in นะครับผมอ่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะ cast หน้าจอไปใช่ไหมก็ตั้งแต่ตอนแรกเลยอ่ะตอนที่เราติดตั้งเครื่องมันก็จะถามมานะครับผมว่าจะให้ติดตั้งแอปอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็น default ของเครื่องอยู่แล้วนะ Miracast ลองดูกันหน่อย แล้วก็ในมือถือนะครับผมก็เลื่อนลงมาค่ายอื่นไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตรงนี้มันมีให้กดคำว่าฉายภาพได้เลยเนี่ยแล้วมันก็จะรอ sync กับตัวทีวีนะครับผมในนี้มันก็จะขึ้นมาว่า Smart ที วี เจอแล้วกดเข้าไปปุ๊บ นี่เรียบร้อยนะครับผมก็กำลังจูนกับตัวนี้อยู่ connecting แล้วก็ receiving data นะครับผมมาแล้วอ้าวเรียบร้อยเลยง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นหน้าจอของเราเองเรียลไทม์มากๆ เรามาดู YouTube กันหน่อย แล้วก็แค่หมุนโทรศัพท์นะครับผมมันก็จะไป สิบหกต่อเก้า ให้เราเองเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่จะใช้เป็น soundbar คีย์บอร์ดหรือเมาส์เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะครับผมทำยังไงกด setting นะครับผมรูปฟันเฟืองเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ remote and accessory add accessory นะครับผมอันนี้ก็จะมี อาร์ ซี Xiaomi อยู่ใช่ไหมก็คือตัวรีโมทนะครับผมเรามีตรงนี้จะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ Master ทรี นะครับผมก็จะเป็นเมาส์บลูทูธ pair เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตัวนี้นะครับผมมันสามารถกดปุ่มเดียวมันก็เป็นการย้าย device ได้เลยนะครับผมใช้กับ MacBook ใช้กับ iPad ได้หมดเลยเดี๋ยวเรามาลองดูกันหน่อยดีกว่าอ่ะลองมาดูตัว Netflix เนี่ยก็กดคลิกมาทีเดียวมันก็เข้ามาเลยนะครับผมเรียบร้อย แล้วก็ get more app นะครับผมก็คือใช้งานปกติทั่วไปเลยเนี่ย scroll ขึ้น scroll ลงก็ได้นะครับเอาไปถ่าย feed Facebook ก็ได้โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่ออุปกรณ์บลูทูธแล้วก็ accessory นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตั้งค่าอะไรไปมั่วซั่วไปหมดแสงสีเสียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่าเราไม่ได้set up Google หรือว่าอยากจะทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกใหม่หมดเลยนะครับผมก็มาที่ setting แล้วก็ device preference นะครับผมแล้วก็ด้านล่างสุดเลยมันก็จะมีคำสั่ง reset อยู่นะครับผมก็มากดแล้วก็จะได้ทีวีเครื่องใหม่มาเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Xiaomi TV P1 นะครับผมตัวของเราเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยใช้งานได้ดีมากๆโอเคครับผมถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเฮ้ยคำถามนะครับผมก็สามารถพิมพ์มาใต้คลิปตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย